สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้แนะนำถัง ปิ้งย่างไร้ควันใช้ถ่านนะครับ ขนาด สองร้อย ลิตร ด้านในมีที่ปิ้ง สองชั้น ด้านข้างจะมีที่วางถ่านนะครับ เวลาปิ้ง เอาอาหารไว้ตรงกลาง พวกน้ำมันนี้จะลงตรงกลางจะไม่โดนถ่าน เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีควัน แล้วเราก็ปิดฝาอบนะครับ ไม่ต้องพลิกไม่ต้องกลับอะไรเลยนะครับ มันจะอบแล้วก็สุกพร้อมๆกันเหลืองนะ จะไม่ดำ จะอันนี้คือปลอดปลอดมะเร็งด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถังแบบนี้เหมาะสำหรับที่จะ ไปปิ้งที่ชุมชนที่มีคนเยอะๆนะครับ ควันที่ออกมาเนี่ยไม่มีรบกวนเขานะครับ อย่างในกรุงเทพเนี่ยเขาห้ามใช้ถ่านเตาถ่านที่ ผ่า และมีควันเยอะๆเนี่ยห้ามใช้เลยนะครับ เทศกิจเขาจะห้ามใช้ เพราะฉะนั้น ในกรุงเทพนี่ก็สั่งของร้านตลาดไทยแก๊สไป บางทีเขาไปปิ้งตูดไก่เนี่ยซึ่งมีมันเยอะมาก กลิ่นเนี่ยไปเป็นกิโลกิโลเลยควันก็ไปทั่วเลยนะครับ ไปโดน ฝ้าโดนเพดานอะไรเนี่ยก็เป็นดำไปหมดเลยนะมาหันใช้ถ่านแบบนี้ดี เตาแบบนี้ดีกว่าปลอดภัยด้วยนะครับ ก็ สนใจโทรตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกัน ร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยอยู่ปทุมธานีนะครับ ใกล้ตลาดไทย หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ห่างจากโลตัสคลองหลวง เจ็ดร้อย เมตรนะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านเหรียญเนชั่นแนลโฮมนะครับ ด้านหน้าหมู่บ้านนะครับ จะมีที่จอดรถ นะบริเวณใกล้ที่หน้าร้านเราเนี่ยบริเวณบริเวณจอดรถได้เยอะเลยนะครับ เชิญชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำ เตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับ เป็นขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ อันนี้เป็นถังนะครับ ไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับ เป็นถังน้ำหวานนะครับ ก็ดูครับสะอาดแล้วก็หนาด้วยนะครับ ด้านในจะมีที่ปิ้งด้านใน สอง ชั้น ชั้นล่างและชั้นบนนะครับ ถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี่นะครับ จะมีที่ใส่ถ่านนะครับสำหรับใส่ถ่านสองข้างนะครับ ด้านล่างจะมีช่องเล็กๆนะครับ เวลาที่น้ำมันลงไปด้านล่างนี่ครับ จะลงมาด้านล่างนี่เลยนะครับ จะลงมาด้านล่างนี่ครับ เพียงแต่ลูกค้าเนี่ยเอาอะไรแฝนเนี่ยถังแฝนตรงนี้นะครับ น้ำมันจะลงด้านนี้นะครับ ส่วนด้านข้างที่เปิดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เปิดรับอากาศเวลาจะให้ร้อนนะครับ ก็เปิดสองข้างเลยนะครับ แต่ก็จะเบาปุ๊บเนี่ยก็ปิดลงไปนะครับ ไม่ให้อากาศมันเข้านะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนขาเนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับ สาสามารถถอดออกมาแล้วเก็บไว้ในตัวเตาได้เลยนะครับ เพื่อสะดวกในการขนย้ายนะครับ เวลาปิ้งก็ นะครับ ปิดอย่างนี้เลยครับ ปิดปิดแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องพลิกกลับอะไรทั้งนั้นนะครับก็จะทำให้สุกไวฝ่า เตาทั่วๆไปที่คุณเห็นเตา ไก่ย่างจากตลาดอ่ะ ที่ผ่าครึ่งอ่ะ นะครับถ้าเกิดจะมาปิ้งแบบนี้จะจะประหยัดเวลาถึงกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับสมมุติว่าปิ้งตรงนั้นสามสิบนาทีมาปิ้งตรงนี้ก็แค่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับไม่มีควัน นะพอไม่มีควันไม่รบกวนคนข้างๆนะครับแล้วก็คนปิ้งก็ ปลอดภัยนะครับไม่ต้องสูดลมอากาศ ควันของการที่ปิ้งย่างออกมานะครับรุ่นนี้จะมีอยู่สองรุ่นนะครับที่ขายดีที่สุดก็คือหนึ่งร้อยลิตรกับสองร้อยลิตรแต่รุ่นนี้คือรุ่นสองร้อยลิตรนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับดูครับภูมิปัญญาคนชาวบ้านนะครับนะฮะใช้โซ่ ใช้โซ่เอามาตัดโซ่เอามาทำนะครับแล้วน็อตตรงนี้นะครับ แน่นมากนะครับแน่นนะครับแน่นนะครับแน่นแล้วก็เหล็กก็เส้นใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าดูยี่ห้ออื่นมาดูของร้านตลาดไทยแก๊สนะครับก็จะแข็งแรงด้วยแล้วก็ทนทานนะครับแล้วก็ปิ้งได้คุณภาพด้วยนะครับก็สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสวัสดีครับ